พร้อมที่จะเปล่งประกายแล้วหรือยัง เปิดตัวสู่การเปิดใช้งานความสามารถที่อยู่เฉยๆของแสง ในขณะที่เราเดินทางผ่านการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่นี้ จำเป็นอย่างยิ่งที่เราต้องเปิดรับแสงที่เข้ามาซึ่งกำลังเร่งการเลื่อนมิติเสด็จขึ้นสู่สวรรค์ของโลก แสงส่งความถี่การสั่นสะเทือนที่สูงกว่า ซึ่งกระตุ้น ดี เอ็น เอ ของเรา การกระตุ้นความสามารถที่อยู่เฉยๆ และขยายจิตสำนึกของเรา เพื่อมีส่วนร่วมอย่างเต็มที่ในกระบวนการวิวัฒนาการนี้ เราต้องเต็มใจที่จะยอมรับแสงสว่าง นี่หมายถึงการปลดปล่อยความเชื่อ ความกลัว และการต่อต้านที่จำกัด ซึ่งอาจทำให้เราหดตัวเป็นแสงสว่างเพิ่มขึ้น แสงอาจทำให้คุณรู้สึกอึดอัดในช่วงแรก เนื่องจากจะทำให้พื้นที่ที่พร้อมสำหรับการเปลี่ยนแปลงและการรักษาเยียวยา และถ้าเราเปิดใจไว้ เราก็จะเริ่มรู้สึกเบาขึ้น ชัดเจนขึ้น และมีพลังมากขึ้น สัญชาตญาณและการรับรู้พิเศษของเราจะเข้มข้นขึ้น เมื่อเราปรับให้เข้ากับปัญญาของแสงสว่าง ด้วยการโอบรับแสงสว่างอย่างมีสติ เราเร่งการพัฒนาทางจิตวิญญาณของเรา เราขจัดสิ่งกีดขวาง เพิ่มแรงสั่นสะเทือนสูง และยึดแสงเข้าสู่ร่างกาย และสนามพลังงานของเรามากขึ้น สิ่งนี้ทำให้เราสามารถบรรลุจุดประสงค์ของจิตวิญญาณของเรา และนำของขวัญของเรามาสู่โลก แสงที่เข้ามายังปลุกจิตสำนึกความสามัคคีของเรา เมื่อเราจำได้ว่าเราเป็นเศษส่วนของแสงสากลด้วยกัน เพื่อโอบรับแสงสว่างให้คุณใช้ชีวิตในแต่ละวันในการทำสมาธิอันเงียบสงบ เชื่อมต่อกับแสงสว่างภายในของคุณ และแสงสว่างแห่งชีวิตที่อยู่รอบตัวคุณ เปิดจักระมงกุฎของคุณเพื่อรับแสงสว่าง ปลดปล่อยความคิดและรูปแบบทางอารมณ์ที่มีข้อจำกัดไปสู่แสงสว่าง ซึ่งพวกมันจะสลายไป จากนั้นฉายแสงออกมาสู่มนุษยชาติในขณะที่เรากำหนดโลกใหม่ บทใหม่เพื่อมนุษยชาติ เรายืนอยู่บนหน้าผาของยุคใหม่ที่ไม่ธรรมดาสำหรับมนุษยชาติ ในขณะที่พลังแห่งการเคลื่อนมิติเสด็จขึ้นสู่สวรรค์ ปกครองโลกของเรา เรามีโอกาสอันลึกซึ้งที่จะก้าวข้ามความมืดและความทุกข์ทรมานที่รบกวนมนุษยชาติมาเป็นเวลายาวนาน เรากำลังถูกเรียก ให้โอบรับแสงสว่าง และปล่อยให้แสง ท่วมทุกเซลล์ เมื่อท่วมทุกเซลล์ในตัวเรา เมื่อเราเปิดใจรับแสงสว่างอันศักดิ์สิทธิ์นี้ เราจะเริ่มก้าวข้ามภาพลวงตาของการแยกจากกันและความเป็นคู่ที่ผูกมัดเราไว้กับความกลัว ความเกลียดชังและความไม่รู้ เมื่อเราเพิ่มความสั่นสะเทือนสูงและส่องและสอดส่องกับความถี่แห่งความรักที่สูงขึ้น ภูมิปัญญาที่เริ่ม ส่องสว่างในตัวเรา เราจะสามารถระลึกถึงความเป็นเอกภาพโดยกำเนิดของเราและทุกชีวิตและธรรมชาติอันศักดิ์สิทธิ์ของเราในฐานะจิตวิญญาณนิรันดร์ ม่านภาพลวงตาจะหลุดออกไปเมื่อเราตื่นขึ้นสู่ความจริงอันลึกลับที่เราทุกคนเป็นหนึ่งเดียวกัน โดยการตระหนักรู้นี่ทำให้เราเกิดวิสัยทัศน์ใหม่สำหรับมนุษยชาติ เราจะเห็นว่าเรามีพลังที่จะร่วมสร้างโลกแห่งความฝันของเรา โลกแห่งความยุติธรรม สันติภาพ ความอุดมสมบูรณ์ และความเห็นอกเห็นใจสำหรับทุกคน การเลื่อนมิติเสด็จขึ้นสู่สวรรค์เป็นเร่ง เป็นตัวเร่งที่จะขับเคลื่อนเราเข้าสู่โลกใหม่นี้ เมื่อเราเจริญสติอยู่ในความสว่าง ทั้งความมืด ความทุกข์ก็จะหมดไปจากอาณาจักรนี้ กระบวนทักเก่าๆของโลก การคอมมิชชั่น และการแสวงหาผลประโยชน์จะพังทลายลง อารยธรรมที่ก่อตั้งขึ้นอยู่บนหลักทางจิตวิญญาณสูงสุดแห่งความสามัคคี ความรัก และความเจริญรุ่งเรืองซึ่งกันและกัน จะเกิดขึ้นแทนที่พวกเขา แสงสว่างในตัวเราแต่ละคนจะส่องสว่างเส้นทางไปข้างหน้า ก่อให้เกิดผลกระทบจากการเปลี่ยนแปลงเชิงบวกที่เปลี่ยนแปลงโลกของเราเป็น เอ่อ ให้เป็นยูโทเปียน โลกยุคทอง ยุคใหม่ที่เราจินตนาการ เมล็ดพันธุ์แห่งอนาคตที่สดใสนี้กำลังถูกหว่านไปแล้ว การเพิ่มขึ้นของการเคลื่อนไหวทางจิตสำนึกของมนุษย์ ความตระหนักรู้ด้านสิ่งแวดล้อม และความคิดริเริ่มในการทำงานร่วมกันเป็นเครื่องพิสูจน์ถึงสิ่งนี้ เมื่อผู้คนยอมรับแสงสว่างมากขึ้น การสั่นสะเทือนโดยรวมของโลกก็เพิ่มสูงขึ้น เพื่อดึงดูดผู้ที่สะท้อนความเป็นอยู่ที่กลมกลืนกันมากขึ้น เอฟเฟกต์ก้อนหิมะนี้จะเร่งความเร็วขึ้น นำไปสู่ยุคทองที่มนุษยชาติเจริญรุ่งเรืองในความสงบสุขและความเจริญรุ่งเรือง ความมืดเจริญเติบโตบนความไม่แยแสและความไม่รู้ สิ่งสำคัญคือคุณต้องจำไว้ว่าวิวัฒนาการที่มีสติเป็นการกระ อ่า เรียกว่าเป็นกระบวนการอย่างต่อเนื่อง เราต้องตื่นตัวและส่งเสริมคุณค่าของแสงสว่างและความรักอย่างขันแข็ง กุญแจสำคัญในการสำแดงยุคทองใหม่ของยูโทเปียนนี้ไม่เพียงพออยู่ในอุดมคติอันสูงสุดเท่านั้น แต่ยังอยู่ในการกระทำที่จับต้องได้อีกด้วย เราต้องแปลหลักการทางจิตวิญญาณให้เป็นวิธีแก้ปัญหาในโลกแห่งความเป็นจริง การแบ่งปันประสบการณ์ของเรา การให้ความรู้แก่ผู้อื่น และการสนับสนุนการเปลี่ยนแปลงเชิงบวกล้วนเป็นวิธีในการทำให้โมเมนตัมนี้ได้ดำเนินต่อไป โดยการทำงานร่วมกันและนำหลักการเหล่านี้มาใช้ในชีวิตประจำวันของเรา เราจะสามารถเชื่อมต่อช่องว่างระหว่างวิสัยทัศน์และความเป็นจริง ซึ่งปูทางไปสู่ยุคทอง เมื่อเรายืนอยู่บนธรณีประตูระหว่างโลกนี้ จง จงจำไว้ว่าอนาคตอันรุ่งโรจน์กำลังรออยู่ มาร่วมกันสร้างวิสัยทัศน์แห่งอนาคตที่ส่องสว่างนี้ ไม่ใช่แค่ความฝันแต่มันเป็นความจริง มีศรัทธาในความดีโดยกำเนิดของมนุษยชาติ ชะตากรรมของเราคือการเปล่งประกายในฐานะพระเจ้าและนำเข้าสู่ยุคแห่งการตรัสรู้ ถ้าเราร่วมใจกันยึดเหนี่ยวความรัก เราจะผ่านข้อความนี้ไปอย่างสง่างาม บทใหม่ของมนุษยชาติกำลังจะเริ่มต้นขึ้น เรารักคุณสุดที่รัก เราอยู่ที่นี่กับคุณ เราคือครอบครัวแห่งแสงสว่างของคุณ เราคือสหพันธ์กาแล็กติก อาโฮ ออรูล่าเลน เอกอัครทูตสหพันธ์กาแล็กติก แปลโดย บูสเดย์ ครับ หากข้าพเจ้าได้สื่อออกไป ทำให้พี่ๆทุกท่าน ฟังแล้วเกิดความไม่เข้าใจไม่กระจ่างแจ้ง กราบวิงวอนพระโพธิสัตว์มัตสุสี และบรมครูครูบาอาจารย์ทุกพระองค์ ประสิทธิเสริมเติมปัญญากับตัวพี่ๆทุกท่าน ฟังแล้วเกิดความเข้าใจกระจ่างแจ้ง เจริญสุข เจริญธรรม ขอบพระคุณครับ